วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนไปเก็บเห็ดที่ป่ากันค่ะเขาบอกเลยว่านี่โชคดีมากเลยนะคะ ที่บังเอิญไปเจอเห็ดที่แบบว่าอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะ เยอะมากเลยทุกคน ถ้าเกิดช้ากว่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นที่เขามาหาเห็ดเพื่อที่จะไปแกงกินเนี่ยก็จะ เจ็ดเรียบเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำเขามาล้างนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาแกงกินในตอนเย็นค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aom yeonna Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาพาทุกคนไปเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ วันนี้ซึ่งก็คือวันที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเราไปเก็บมาแล้วในวันก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ ปกติขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าขยันไปหาขนาดนั้น เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนด้วยนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบไปบ่อย พอโตมาปุ๊บก็ขี้เกียจ <laughs> แล้วช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงที่เห็ดกำลังจะออก แล้วเราก็อยากไป เก็บเห็ดนะคะ เพื่อที่จะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ จะเป็นยังไงก็ปะเราไปเก็บเห็ดด้วยกันเถอะค่ะ ไปกัน
โอ้ทุกคนเต็มเลย นี่ แล้วต้องดูอีกทุกคนเยอะมาก โอ้เยอะมากเลยทุกคน
เห็ดเก็บเห็ดเป็นหมู่น้องออมอันนี้เอามา
อ๋อทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้ ว้ายตรงนี้มีโอ้ยทุกคนตรงนี้ก็เยอะ เดี๋ยวให้ดูข้างในด้วย มีเพียบเลย
Wow.
นี่นะทุกคน ได้เพียบเลยข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้ด้วย ยังไม่เก็บใส่หมวก เยอะมากทุกคน
ร้อน <laughs> เหงื่อไหลเลย โอเคตรงนี้ด้วย มีสองที่ เกือบเหยียบแล้ว เกือบ กำลังแก่นะทุกคนแบบนี้ เห็ดตัวนี้นะคะ เป็นเห็ดที่เราชอบมากๆเลย มันคืออย่างก็คือแม่
เห็ดละโงก
ภาษาไทยกับละโงก อ๋อแสบตา แบบเห็ดตัวนี้อ่ะถ้าเอาไปแกงอ่ะตรง ข้างบนหัวอ่ะมันจะลื่นๆแล้วตอนเคี้ยวนะทุกคนแสบตา ตอนเคี้ยวอ่ะมันก็จะกรุบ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 กรอบมากแล้วก็อร่อยแต่ว่าตัวนี้อ่ะมันต้องต้มให้สุกจริงๆนะทุกคนถ้าไม่สุกเนี่ยเราจะไม่สามารถชิมรสชาติได้เพราะว่ามันเบีย แล้วการจะแก้พิษมันได้เนี่ยก็ต้องเอาไปฝังในดินนะทุกคนถ้าเกิดกินแบบเห็ดไม่สุกหรือเห็ด เบียอะไรประมาณนี้ นี่เต็มเลย เอาไปว่าได้ <laughs> ทุกคน มีคนรั้งเราไว้
นี่ลูก มันร้อนจริงๆนะลูกเนาะ
มันแก่ละตัวนี้แม่
แยกเอาลูกไปให้แม่คน นี่คือของใส่เรา ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไปแม่ไปทั้งจุด ของแท้ของแท้
หนทางกลับของเรานะคะทุกคน นี่คือทั้งหมดที่เราได้นะคะทุกคน หาทั่วแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแม่เราจะไปหาต่อนะคะ เฮ้ยน่าอะไร ดู Come on ลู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  โอ้ร้อนจังเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ทางนั้นตาลงั้นเราออกทางนี้ ตอนนี้แม่ฟังให้เราเอาเห็ดมาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวที่เหลือแม่จะไปหาอีก เห็ดมันเต็มนะคะ ลงไงวะเนี่ยทุกคน ชัน สอง โอ้ไม่ เห็ดเกือบกระทบกระเทือนนะคะทุกคนไป กลับบ้านแล้วกัน
ค่ะในขั้นตอนแรกก่อนจะแกงนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ไปตำกับครกค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระเทียมกับหอมตามลงไปนะคะ ทุกคนตำจนมันแหลกสักนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วค่ะทุกคนมาทีนี้นะคะเราก็จะเอาน้องออกจากครกกันนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่หม้อที่กำลังตั้งไฟอยู่ค่ะทุกคน ไปกัน ในหม้อนะคะเราก็จะมีตะไคร้ใบหม่อนแล้วก็เครื่องเคียงที่เราได้ตำเอาไว้นะคะทุกคน แล้วจากนั้นก็ใส่เห็ดที่เราได้ตามลงไปค่ะ พอเดือดแล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาร้าเทลงไปค่ะทุกคน แล้วทีนี้เราก็จะรอจนกว่าน้ำลดลงถึงระดับประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะสามารถชิมได้แล้วก็ถือว่าสุกค่ะทุกคน รวมๆแล้วน่าจะประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้ค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบโหระพาตามลงไปนะคะ แล้วก็คนสักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะทุกคน
เราจะมาชิมกันนะคะชิมเลยดีกว่า โอเคนะคะ ถ้าทุกคนต้องการความนัวอีกนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะ อร่อยหมาที่สอง
ทาดาและนี่ก็คือแกงเห็ดของเรานะคะทุกคนก็เห็นไหมเห็ดน้อยน่ารักมากเลย เวลาเคี้ยวนะคะ น้องก็จะแบบกรุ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 บนะคะ ก็อร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ เพื่อความฟินนะคะ ก็จะต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็จะกินกับแกงเห็ดในตอนที่ร้อนๆนะคะ มันก็จะอร่อยมากเลย
ค่ะทุกคนก่อนจะจบคลิปนะคะ เราก็ขอเสริมนิดนึงนะคะ ทุกคนก็อันที่จริงเนี่ยเห็ดมันมีหลากหลายแบบหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ที่สามารถกินได้แล้วก็กินไม่ได้ แต่ว่าตอนที่เราไปเก็บเนี่ยเราเจอแค่เห็ดอันนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าภาษาไทยมันพูดยังไงอะแก แล้วก็ เวลาที่เราจะต้มกินเนี่ย อันนี้แม่เราบอกเรามาอีกทีนะคะ เราต้องต้มให้มันสุกเลย ถ้าเกิดว่าเราต้มมันไม่สุกใช่ป่ะ พอกินเข้าไปอ่ะ เหมือนมันจะเป็นพิษอะทุกคน มันจะรู้สึกแบบว่า รู้สึกยังไงอ่ะ เราก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ เราไม่เคยเจอนะคะ ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดรู้สึกแบบว่าแบบเมาๆนะคะ ก็คือ ถ้าเรากินเห็ดเข้าไปเนี่ย สันนิษฐานได้เลยว่าเมาเห็ดแน่นอน แล้ววิธีแก้พิษมันเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวเรานะคะ ไปฝังในดินเพื่อที่จะให้แบบว่าดินเนี่ยช่วยดูดซึมซับพิษออกไปนะคะ ก็ตามนั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อันยอง